ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมาเจอกัน คนโสด คนโสดหรือเปล่า คนโสดหรือเปล่านะ มาเจอกัน ค่ะ วันนี้ก็คือเป็นวันหยุดของพวกเรานะคะ สาวโสดทั้ง 3 คนนะคะ ก็คือไม่มีอะไรทำหรอกค่ะ คนโสดอะค่ะ นอกจากกินค่ะ กินอย่างเดียวเลย วันนี้ก็คือจะนำเสนอเมนู แทน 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 อะไรจะขนาดนั้น วันนี้จะนำเสนอเมนูลูกชิ้นเจย่าง แล้วก็เห็ดนางรมหลวงนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ใดๆ ก็คือตอนนี้มาซื้อเห็ดนางรมค่ะ แต่ว่าไม่เข้าใจ เขาเอารถเข็นมาทำไมอะ ดูดิ คือมาซื้อเห็ดอย่างเดียวไม่ต้องเอารถเข็นมาค่ะ ถือได้ แต่นี่คือเข็นมาแบบยิ่งใหญ่มาก คือซื้อแค่นี้แหละทุกคน นี่ค่ะ เลือกเห็ด เลือกไม่ได้สักที คุยกันสองคน เออ อันนั้นแหละ อันนี้แหละ เออ จะเอาสักทีเถอะ 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ สักทีเถอะ อ่ะ ได้แล้ว สักที เฮ้ย รอตั้งนาน คนนี้ก็คือหันอะไรก็คืออยากซื้อไปหมด แต่ว่า <laughs> ตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มีจริงๆ <laughs> ก็คือวางไว้ ไปซื้อเถอะ แตงโม 20 บาทข้างทาง ที่บ้านมีขายค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ไงก็บอกแล้วว่าซื้อเห็ดอย่างเดียว จะเอารถเข็นมาทำไมก่อน นี่ค่ะ ก็คือจับไม่ได้ซื้อนะ เอาวางไว้คืน <laughs> ก็คือจับทุกอย่างแต่ไม่ได้ซื้อ ไม่มีตังค์ค่ะ ไปสักทีเถอะ อันนี้ก็คือยังไม่ไปค่ะ ยังจะมากดน้ำอีก คือซื้อเอาเถอะ ไม่ต้องมากดหรอก ไปซื้อ <laughs> ข้างในมาเมื่อกี้ก็ได้ ไม่รู้มากดทำไม เออ แล้วต้องหาตังค์เหรียญ คือวุ่นวายมาก แต่ก็คืออยากกด เหมือนแบบฉันไม่เคยเจออ่ะ ฉันไม่เคย นี่ค่ะ ลุ้น โอ้ย น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็คือมาถึงห้องจ้า เตรียมพร้อมเลยค่ะ เตรียมสถานที่ค่ะ อ่ะ ปูเสื่อวางของก่อน พักเหนื่อย พักเหนื่อยแป๊บ นี่ค่ะ ของที่ได้มา แค่นี้จริงๆ ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการทำแล้วนะคะทุกคน คือเอาเห็ดนางรมหลวงอะจะมาหั่นแล้วก็รอที่จะลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้เห็ดนั้นสุก ตอนที่เราย่างเราจะได้ไม่ต้องรอนานไง เพราะว่าถ้าเราไม่ลวกก่อนนะ เราก็จะรู้สึกว่ามันแบบจะสุกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเตรียมของไป อันนี้ก็คือโบโลน่าเจนะ โบโลน่าเจ มังสวิรัติกินได้ เจกินได้นะ อันเนี้ยคืออร่อย และนี่คือเอามาหมักซอส ซอสก็คือสู้ชีวิตมากนะคะ คือหมดขวดแล้วอะ แต่เขย่าอยู่นั่นอะ คือหมดละ เออ นี่ก็คือค่ะเรียบร้อย จากนั้นก็นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา บีบมะนาวแซ่บๆ ไปเลย น้ำลายแตกกระจุยกระจาย นี่ค่ะ ชิมเสร็จเรียบร้อย ก่อไฟค่ะ จะติดหรือเปล่า ควันออกไม่ได้หมายความว่าไฟจะติดนะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายค่ะ พัดลมค่ะ แม่ศรีเรือนที่แท้ทรูนะคะ ก่อไฟด้วยการใช้พัดลมเป่าไปเลยค่ะ มีเสน่ห์ปลายจวักมาก จีบได้โสด เรียบร้อยได้อยู่นะ ไฟติดเลยนี่ค่ะ เตรียมพร้อมตะแกรงพร้อมค่ะ ย่างได้เลยจ้า นี่ค่ะ คนนั้นก็คือฉันรอแล้วนะ ฉันหิวแล้วด้วย อ่ะอ่ะมองละกลิ่นเริ่มมา พลิกเถอะเดี๋ยวไหม้ แต่ก็หิวแล้วแหละ หิวมาก ค่ะ ก็เริ่มสุกแล้ว คนนั้นก็โอ๊ยขอชิมก่อน ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวจริงๆ คือนั่งรออย่างหิวโหยนั่นแหละ อ่ะอ่ะพอละอ่ะ ติด เอ๊ะอ่ะอ่ะอันไหนติดฉันก็กินนั้น อ่ะ กินเลย อ่ะ พร้อม อ่ะ จัดไป อ่ะ เป่าแทบไม่ทัน เออ คือหิวแหละ เออ อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็น อ่ะ ใจเย็นก่อน มันจะลวกปากอะนะ ใจเย็น <laughs> ใจเย็นก่อนทุกคน ใจเย็น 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 ดูสภาพจากการกินแล้ว ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงโสด นี่ไง ก็แบบเนี้ย ใครจะจีบ เอาจริงๆใครจะจีบ ใครจะกล้าจีบ เอาจริงเออ เนี่ย ความสุขของคนโสดแหละ คือการกิน ทุกคนบาย